เอาแล้วครับผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Beast Force ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆฟาร์ม Beast Cell นะครับผมว่าฟาร์มยังไงนะครับผมมีระบบอะไรในการฟาร์ม Beast Cell ได้บ้างนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับ ทุกๆอัปเดตนะที่อัปเดตมานะผมระบบการฟาร์ม Beast Cell ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอ่าตอนจนตอนนี้นะผมว่าอัปเดตนี้เป็นการฟาร์ม Beast Cell ที่ค่อนข้างช้านะครับเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับผมตัวที่เราสามารถจะได้ Beast Cell ได้ก็คือมาคุยกับ เอ็น พี ซี ยายในดันดันได้เลยนะครับ เนี่ย เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมคุยไป เอ็น พี ซี นี้นะครับผมเขาจะให้เรานะฮะใช้ Beast Claw Beast Eye Beast Heart Beast Head Beast Fang พวกนี้นะครับผมพวก beast วัตถุดิบของไคจูนะครับผมหรือซากไคจูนะ มาแลกนะครับผมอ่าเราการแลกหนึ่งครั้งนะครับผมเราจะได้ Beast Cell มาหกอันกับวัตถุดิบที่เราต้องเสียไปเหมือนกันนะครับผมนี่ อ่าพอได้ครบนะครับเราก็แลกแต่ตอนนี้ผมยังไม่ครบนะ เราแลกปุ๊บเราจะได้หก Beast Cell ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ อ่าถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเราออกทีนึงเนี่ย ห้านาทีเราก็ได้แล้วใช่ไหมครับสาม Beast Cell นะ แต่ปัจจุบันเขาก็น่าจะทำให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นแต่รู้สึกว่า จำนวนค่อนข้างจะน้อยนะครับอ่าแล้วสำหรับมือใหม่ ว่าเออเข้าไป ใน Combat Zone เฉยๆมันจะ มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ตัวซากเยอะนะครับผมนี่ เราจะต้องเป็นหน่วย Swift Unit ก็คือหน่วยเก็บซากนะครับ กด F คุยกับเจ้าหมอนี่ได้เลย อ่ะเราคุยเสร็จปุ๊บ เขาจะบอกเราว่าเราไม่สามารถแปลงร่างเป็นไคจูได้นะถ้าเราเข้าหน่วยนี้นะครับ อ่าเราจะต้อง เก็บซากโดยการใช้เข้าร่วมหน่วยนี้นะครับแล้วเราจะได้ซากเยอะอ่ะโอเคแล้วก็เข้าไปในเกมกัน นะครับ โอเคหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับอ่าเข้ามาในเกมอะไรเข้ามาใน Combat Zone นะครับ แล้วก็ทำการ ทำการตีมอนในใน ในวงในจุดเก็บซากได้เลยนะครับ อ่าตัวกระป๋องกระแป๋งเราไม่ต้องเอามาก็ได้นะผมมันจะมีกระป๋องเก็บซากอยู่แต่ว่า อันนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับเอาอาวุธที่เอามาดีๆมาตีดีกว่านะครับ หลังจากนั้นต้องตีมอนในนี้นะซึ่งผมมองว่าสำหรับมือใหม่ที่ต้องมาเจอมอนอะไรเยอะแยะขนาดนี้นะครับมันค่อนข้างยากนะ อ่าผมก็เลยแบบ เอ้ยนี่ไง โหบางทีมอนมัน มันไม่ได้บางขนาดนี้นะครับผมบางทีผมเจอมอนนี่ว่าถึกๆเลยอะบอสนะพวกบอสนะครับนี่อะไรพวกนี้นะ อันนี้ผมยังเจอแบบนี่ไงถ้าโดนจับแบบนี้นะบ่อยๆนะผมบอกเลยว่าโดนลุมแน่ โอเคแล้วซากก็จะโผล่มานะครับการที่เราอยู่หน่วยเก็บซากเนี่ยเราก็แค่รอให้ Fortitude ครบสิบนะครับแล้วเราก็เก็บซากให้ครบสิบนะนี่ แล้วเราก็จะออกได้ แต่ตอนออกมันก็จะไม่ได้อุ้ยนี่ไงครับ Beast Heart มาแล้วนะครับอ่าของหายากอยู่นะ ปึ๊บแล้วเราก็จะมีโอกาสได้ของซ้ำซึ่งอันนี้คือแบบ ผมเซ็งอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครเล่นถ้าใครเล่นแล้วดวงไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยว่ามีโอกาสได้ของซ้ำรัวๆรัวๆนะครับ อ่า คือ ถ้าของจะครบแล้วเนี่ยแล้ว มันเหลือขาดถ้าเพื่อนๆขาดแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าขาด Beast Core ครับที่จะแลก Beast Cell ได้แล้วเนี่ย ถ้าใครดวงไม่ดีเนี่ยอย่างผมนะครับเคยทำเคยฟาร์มอยู่สองชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้ Beast Cell กว่าจะได้ Beast Core มานะครับ <laughs> แล้วก็เอาไปแลกนะค่อนข้างนานเลยนะครับ ผมก็เลยแบบ มองว่า ระบบแลกแบบเนี้ยนะครับถ้าไม่เพิ่มจำนวนของ ถ้าไม่เพิ่มจำนวนของ Beast Cell ที่เราจะได้รับเพิ่มนะครับจากการแลกนะจากหกเป็นสิบสองหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่ก็ลดลดจำนวนของที่ใช้แลกนะครับเออแบบซากอะ หรือไม่ก็หาแบบว่า วัตถุดิบนะครับที่มันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ stack ได้เยอะนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งเลยหลักๆของวัตถุดิบที่เราไม่สามารถเก็บดองไว้ได้นะครับคือมันเป็นของซ้ำแต่ก็ไม่สามารถเก็บดองไว้ได้ก็คือ เขาจำกัดตัวจำนวนการเก็บของซากไคจูนะครับเนี่ยอย่างชิ้นเนี้ยก็หนึ่งอัน body bone ก็หนึ่งอัน อันนี้ก็หนึ่งอันนะครับซึ่ง ถ้าเราจะดองจริงๆนะครับ เราไม่สามารถทำได้เลย เราจะต้อง craft อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อนให้ให้มันแบบหายไปอะแล้วเราค่อยมาเก็บนะครับอันนั้นถึงจะคุ้มนะ หาอะไร craft เอานะครับ นี่เราก็เก็บไป ปึ๊บอ่ะได้ Beast Head แล้วผมน่าจะใกล้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเก็บครบสิบแล้วออกแล้วได้อะไร โอเคนะฮะหลังจากที่เราเก็บครบสิบแล้วนะครับเราก็สามารถออกได้คือจริงๆมันออกก่อนหน้านี้ได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้อะไรจาก quest นะซึ่งถ้ามันขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะผมเวลาเราออกเนี่ยมันจะคุ้มกว่านะครับไป อ่าแล้วก็มาออกตรงลุงตรงนี้ได้เลยนะครับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับตรงที่มีเนี่ยเหลืองๆนะครับผมกำแพงเหลืองๆตรงนี้นะเดินมาข้างหลังก็จะเจอกับจุดออกนะครับแล้วก็คุยไป รอสิบวินะครับผมแล้วเราจะออกได้นะฮะ อ่ะพอออกมาได้ออกมาแล้วนะผมเราก็จะได้ตัวของ Beast นะ Beast Arm อ่ะซึ่งเราไม่ได้ Beast Cell อยู่แล้วนะครับ ตัว Beast Cell เนี่ย เราก็ต้องไปแลกอีกทีหนึ่ง นะครับอันที่ผมตีมาเมื่อกี้น่าจะแลกได้นะครับเราก็มาคุยกับยายนะฮะแล้วเราก็ลองแลกดู Beast Claw Beast Arm Beast Heart Beast Head Beast Fang โอเคนะครับน่าจะได้แล้ว อ่ะไม่พอนะครับ อ่ะเรามาแลกกับยายนะครับแล้วเราจะได้หก Beast Cell กับอีกวิธีหนึ่งนะถ้าเราเข้าไปใน Combat Zone โดยที่ ไม่ได้ สังกัดหน่วยเก็บซากนะครับเราก็จะเป็นหน่วยล่าแทน ซึ่งเราก็เขาก็ให้เราล่าจริงนะครับ นี่ ซึ่งมันจะต่างกันเลยนะครับ ถ้าเราเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ เข้าหน่วยเก็บซากนะครับ เราจะต้องจัดการหนึ่งร้อย เนี่ยมอนแบบพวกนี้นะครับผมหนึ่งร้อยตัวนะครับ ถึงจะออกและได้ Beast Cell นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเรา เราฆ่าหนึ่งร้อยตัวเนี่ย ได้กี่ Beast Cell นะครับสำหรับมือใหม่นะ โอเคนะผมหลังจากที่เราได้เอ่อหนึ่งร้อย enemy นะครับ เราก็สามารถออกได้แล้ว อ่าเราสามารถออกและรับ quest ได้นะครับผมคือออกแล้วได้ของนั่นเอง โอเคนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตัวนะไคจูหนึ่งร้อยตัวนะครับ ดูซิว่าจะได้ Beast Cell เท่าไหร่ โอเคนะผมเราฆ่าไคจูหนึ่งร้อยตัวเนี่ย เราจะได้มาสาม Beast Cell นะครับ แล้วก็วัตถุดิบหนึ่งอย่างกับเงินอีกสาม สามร้อยห้าสิบเยน เพื่อนๆว่าไงครับ คุ้มไหม นะสำหรับผม <laughs> สำหรับผมไม่ไม่ ไม่อะ <laughs> นะครับ คือเราโอ้ฟาร์มนานอยู่นะครับ ผมรู้สึกว่าผมฟาร์มนานมากเลย เอาจริงถ้า นะครับ มันค่อนข้างได้น้อยนะ เอาจริงหนึ่งร้อยตัว น่าน่าจะต้องได้เยอะกว่านี้นะครับ อ่าได้สักหกสักหกสักเก้าสักสิบสองอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าผมอาจจะหวังมากเกินไปแต่ไม่เป็นไรนะครับ มือใหม่ถ้า การ การเก็บการตีมอนในในจุดเก็บซากมันยากนะครับ เราก็มาตีมอนหนึ่งร้อยตัวนะ ซึ่งก็ง่ายแต่นานกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็น้อยด้วย ได้ Beast Cell น้อยด้วยนะครับ ซึ่ง ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกฟาร์มกันเลยนะฮะ จะเจอฟาร์มแบบเก็บซากก็ได้หรือหรือจะฟาร์มแบบ ฆ่าไคจูหนึ่งร้อยตัว เอาที่เราแบบว่าฟาร์มแล้วถนัดนะครับ อ่า แต่แน่นอนว่า patch นี้นะครับ น่าเสียดายคือ ได้น้อยไปหน่อยนะครับ รอ patch หน้าละกันนะจ๊ะ ว่าจะเป็นว่าจะเป็นยังไง ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้จะมาสอนฟาร์มสำหรับมือใหม่นะครับ ว่าเออไอไอไอที่อ่ะลืมบอกไปไอ Beast Cell ใช้ทำอะไรนะครับ นี่ Beast Cell ใช้มาสุ่มตระกูลนะครับ ใครที่แบบเอออยากจะสุ่มตระกูลใหม่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ นี่นะครับ ได้ไคจูนะครับ มีโอกาสได้ไคจูด้วยนะ ก็โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหาเอาดีกว่านะครับ มันง่าย ส่วนอันอื่นเนี่ย พวก Legendary Epic นะครับ ก็เป็น skill ของบุคคลนั้นๆในการ์ตูนนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็น เอ่ออิซาโอะนะครับผมกองพันหัวหน้ากองพันล่าไคจูนะครับ นี่ก็ มิระ อิชิโนะนะครับชิโนอิชิโนะมิระนะครับ ก็หัวหน้าหน่วยของที่รู้จักกับพระเอกนะครับ นี่ narumi ก็มีนะครับ หัวหน้าหน่วยที่หนึ่ง รองหัวหน้าหน่วยโฮชินะอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เลยโกงๆนั้นเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมผสมหนึ่งอันจะได้อะไรนะครับ โห ในของของผู้เล่นเริ่มต้นเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้มีเท่านี้จ้ะ ไปละ